เพราะหนูหลงอยู่ในความคิดปรุงแต่งตัวเองจนเป็นทุกข์มานาน อันนี้หนูเข้าไปในความคิด จงตื่นรู้ออกมาที่พ้นจากความคิด ให้ตื่นรู้ ที่พ้นจากความคิด มันเหนือขึ้นไปพ้นไปจนไม่มีที่หมาย นิพพานไม่ใช่ผู้รู้ นิพพานเหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมาย มันรู้ออกมาจากธรรมชาติที่พ้นไปโดยสิ้นเชิง พ้นจากที่เอาตัวเราไปรู้ พ้นจากความคิดปรุงแต่งพ้นจาก อายตนะที่ใช้ตามองเห็นหลวงตา จงมองด้วยใจ ที่พ้นไปจากทุกสิ่ง และมองดูทุกคน มองทุกคนมองดูคนอื่น หนูจะพบว่า มันเป็นอย่างไร ลองมองดูคนรอบๆตัวหนู และหนูก็พบความจริงในใจของหนูเอง หนูเห็นอะไร หนูสัมผัสได้ถึงอะไร
มัน ไม่มีอะไรเลยอะหลวงตามันเหมือนแบบ มองไปทางไหนมันก็เหมือนกันหมดมันไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษอะไรขึ้นมาหน่อยเลย
มันเงียบ มันสงบ มันสงัดทั้งภายในและภายนอกนึกเป็นความเงียบความสงบเป็นไซเลนเดียวกันหมด ไม่ได้แบ่งแยก นั่นคือธรรมชาติจริงแท้ ที่เป็นอมตะ ไซเลน ไม่ได้เป็นของใคร เป็นธรรมชาติ เนเจอร์ สงบเย็น เป็นอมตะ เห็นไหม มันสดใสเหมือนท้องฟ้า เหมือนกับชื่อของหนูเนี่ยฟ้าใส มันสดใสเหมือนท้องฟ้า มันบริสุทธิ์มันสะอาดหมดจดโดยธรรมชาติ ที่สดใสเหมือนท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่ได้เป็นของของใคร ไม่มีสิ่งใดที่หมายยึดถือได้และไม่มีผู้ยึดถือ เหมือนชื่อของหนูเนี่ยฟ้าใส นั่นแหละคือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์ มันคือฟ้าใสนี่เอง ไม่มีกิเลสตัณหาความทุกข์ความเร่าร้อนมาเผาจิตใจให้ร้อนรุ่มให้เป็นความทุกข์เลย กิเลสตัณหาสิ่งที่เผาใจให้เป็นความทุกข์ความเร่าร้อนมันเป็นเพียงแค่สังขารปรุงแต่ง เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งเกิดตาย ใจแท้จริงก็เปรียบเหมือนฟ้าใสชื่อหนูนั่นแหละ หนูพบความจริงมาหรือยัง แล้วก็จะหลงอีกแต่เนี้ย กลับไปเป็น หนูฟ้าใสที่สดใส ที่เป็นธรรมชาติที่รู้เรา ดั้งเดิมนะ โอเคไหมให้สัญญาหลวงตานะ โอเคเปล่า ให้สัญญา นายพูดมาแต่ใจให้ชัดเจนดิอยากพูดอะไร เนี่ย หนูป้าน้าทั้งหลายก็จะได้ฟังหนูพูดไปพร้อมกันจากใจ หนูหลงผิดและเปลี่ยนจากความหลงผิดเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วมันเป็นยังไงเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนยังไงหนูลองพูดโดยจากใจที่ลูก
หนูยังไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนตรงไหนแต่หนูแค่รู้สึกว่าจากตอนแรกมันเบาลงมามากๆเหมือนหนูโฮดอะไรมาตั้งแต่แรกแล้วก็ เอาอีกแล้วอันนี้คือหลงอีกแล้วอันนี้หนูกำลังจะดึงมันกลับมาอีกแล้ว
ใจแท้ มันเป็นของอมตะไม่มีตัวตนอย่างเป็นอมตะ ไม่มันเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏอมตะมันเป็นความบริสุทธิ์อย่างเป็นอมตะ ว่างเปล่าจากตัวตนรูปร่างจะเป็นอมตะไม่มีอะไรดึงมันได้ ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งมันได้ ว่าไง ถ้าหนูเปลี่ยนไปสักคนหนึ่ง รับรองเลย ทุกคนในบ้านหนูและหลายคน ที่เคยติดตามหนูเคยมีกับบุญสัมพันธ์ต่อกันมาหลายภพชาติมากมายทั้งมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ ก็จะต้องเปลี่ยนไปพร้อมหนู หากหนูไม่เปลี่ยนสักคนหนึ่ง หนูอยากจะช่วยพ่อแม่ช่วยน้องอยากให้ทุกคนเปลี่ยนไป เขาจะไม่เปลี่ยน จนกว่าหนูจะเปลี่ยนไป เราเป็นเหมือนคลื่นในทะเลลูกแรกลูกหน้าที่ขวางเขา ถ้าเราไม่ขึ้นฝั่งพระนิพพาน คลื่นลูกหลังๆเราที่ตามลงมาจะขึ้นฝั่งไม่ได้ เพราะมันขวางคลื่นเราอยู่ คนที่มีบุญสัมพันธ์มีการสัมพันธ์ต่อกันมา มันจะต้องตามคลื่นของคนคนนั้นมา เราจะมัวลีลีรอๆไม่ได้นะลูก โอเคไหม หรือยังมึนอยู่ แต่ดูเป็นธรรมสักคนเดียว แม่ก็เป็นธรรมน้องก็เป็นธรรมพ่อก็เป็นธรรมคนอื่นก็จะเป็นธรรมยังไง แต่เขาไม่เป็น มันก็เป็นเรื่องกรรมของสัตว์โลก ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน แต่ถ้าเราเป็นธรรมสักคนหนึ่งจะให้คนอื่นเป็นธรรมมากมาย เพราะฉะนั้นทุกคนจงอย่าลีลีรอรอที่จะขึ้นฝั่งพระนิพพาน เพราะเราถ้าเราไม่ขึ้นสักทีมีแต่เงื่อนไขต่างๆมันจะเกะกะ ขวางคลื่นคนอื่นเขาทำให้คนอื่นก็ ขึ้นไม่ได้ โอเคไหม เอาจะโอ้กำลังใจหน่อยเอา ด่วนๆเลยอย่ารีรออย่าลังรอโอ้ให้กำลังใจฟ้าใสโอ้บอกกับฟ้าใส
เพิ่งเป็นเหมือนกันเมื่อวาน
ก็เท่ากับฟ้า จะโอ้บอกกับตัวเองด้วยแหละ
สุดท้ายก็คือทิ้งความเห็นผิด ที่คิดว่ามีเรา ต้องทำอะไรเพื่อได้อะไร หรือไม่ต้องทำอะไร เพื่อไปถึงอะไร พอจะโอเนี่ยก็ไปนิพพานไม่ได้ ฟ้าใสก็ไปนิพพานไม่ได้ แต่ว่าทำไม่เกิดไม่ตาย เขาไม่เคยหายไป แค่ลืมใจ แบบเหมือน condition ที่มีทั้งหมดมันปลอม มันปลอมถ้ารู้ว่าปลอมแล้วก็ มันจะเป็นอะไรก็ได้ มันไม่ใช่เรา ไม่ต้องแบกแล้ว เลิกแบก เหมือนเมื่อวานชอบที่แม่ปุกท่านสอนนะคะ แบบที่ยกตัวอย่างเรื่องของหลวงปู่ชาค่ะว่า ขอสักภพชาตินี้ได้ไหม ที่ยกเลิกไอ้ตัวแบบจะไปเอาอะไรจะไปอยากได้อะไร ยกเลิกความสบายใจความทุกข์ใจ ยกเลิกมันแบบทั้งหมด จากใจ แล้วก็ไม่ต้องแบบต้องคิดว่าต้องโกนหัวหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ไหน
ฟ้าใสมันก็ติดขัดอยู่ในความคิดอันนี้เนี่ยมันกลัวโกนหัวอย่างเดียวอะ
ต้องขอบคุณองค์หลวงตาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ ชี้แนะด้วยค่ะเพราะว่า มันก็แค่เข้าใจผิดก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้เลย โอเค
อยากพูดอะไรพูดเลย อยากพูดอะไรจากใจใจอยากพูดอะไรพูดเลย
มีความรู้สึกว่าทิ้งแล้วอะหลวงตาหมายถึงว่า ในใจมันพูดว่าทิ้งได้แล้วไม่มีใครไปถึงอยู่แล้วอะ
สาธุ ก็จะเลยลอยตามพี่เจ้าโอ พี่เจ้าโอก็ทิ้งแล้วยอมทิ้งแล้ว ไม่ต้องมีใครบังคับให้ทิ้ง ธรรมชาติเขาทิ้งของเขาเองเขาปล่อยวางของเขาเอง เพราะธรรมชาติที่แท้จริงไม่ได้ยึดถือ เห็นไหมพี่เจ้าโอ ยอมขึ้นฝั่ง สักคนเดียวไหม น้องฟ้าใสตามมาติดๆเลย แล้วอยู่ๆทำไมใจหนูยอมทิ้งอะลูก
หลวงตาบอกว่า ไม่พี่จะบอกว่าไม่มีใครไปถึงอยู่แล้วแล้วหลวงตาบอกว่าเหมือนทรายแล้วถ้า ทรายมันก็ต้องแตกตัวออกมาได้ก็ถ้าเราแตกไปสักคนหนึ่งคนอื่นก็ไปได้อะไรแบบเนี้ย แล้ว หลวงตาบอกไม่มีใครไปถึงสมมติหนูเป็นหมาเป็นแมวหนู ไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมหลวงตาคือ หนูรู้สึกว่า ในเมื่อไม่มีใครไปถึงในเมื่อ ไม่มีใครไปได้ในเมื่อไม่มีใครไปเป็น แล้วเราจะอยากได้อยากเป็นไปเพื่ออะไรอ่ะ มันไม่ใช่แบบยศใน Discord อ่ะไม่ต้องมีก็ได้อะไรแบบนี้ มันเหมือนมันมีอยู่แหละทุกคนมีอยู่แล้วเหมือนที่หลวงตาบอกหันไปทางไหนทุกคนก็มี มันไม่ได้เด่นอะไรขึ้นมาเลยอ่ะหลวงตา
สาธุ ความยิ่งใหญ่ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่ตัวบุคคล แต่ยิ่งใหญ่ที่ทำเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายเดียวกัน เป็นธรรมเดียวกันยิ่งใหญ่ทั้งจักรวาลทั้งอนันตจักรวาลอะไรขอบเขต พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ ขีณาสพทุกพระองค์ แตกดับไปเฉพาะ ธาตุขันธ์ แต่ใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ ไปเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏอยู่ในธรรมชาติเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่าเอโกธัมโม เอก เอกแปลว่าหนึ่งเอกะ เอกะธัมโมหรือเอโกธัมโมแปลว่าหนึ่ง ธรรมเดียว ธรรมแท้เป็นหนึ่งเดียวกันหมดไม่แบ่งแยก ว่าเป็นของพุทธเจ้าหรืออรหันตสาวกหรือพุทธชนหรือสรรพสัตว์ ธรรมแท้ทำให้เกิดไม่ตายเป็นธรรมเดียวกันทั้งอนันตจักรวาล หายไปแต่ สังขารร่างกายที่ตายแตกดับแต่ธรรมแท้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ เป็นธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏ รวมอยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะตลอดกาล จึงไม่มีเราได้อะไร ไม่มีเราเป็นอะไรไม่มีเราถึงอะไร ไม่แท้จริงไม่มีธรรมชาติ ไม่มี ต้องทิ้งอะไร ต้องปล่อยวางอะไร เพราะธรรมชาติที่แท้จริงไม่เคยยึดถือสิ่งใด ไม่เคยยึดถืออะไรได้ กลับคืนสู่จักรวาลเดิม ธรรมชาติเดิมแท้ ของเราทุกคน บริสุทธิ์ไร้ร่องรอยไร้รูปลักษณ์ไร้ตัวตน ไร้ความปรุงแต่ง ไร้การเกิดดับอย่างเป็นอมตะตลอดไป สอนธรรมหนูคนเดียวมันก็สอนทุก คนและทุกดวงจิตวิญญาณในทุกอนันตจักรวาลโลกธาตุ เพราะเป็นธรรมเดียวกันหมด เวลายึดเวลาเป็นทุกข์หลงสังขารก็หลงเหมือนกันหมด เวลาเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ก็เป็นธรรมชาติเดียวกันหมด ไม่ได้แบ่งแยกกัน แล้วสอนหนูคนเดียวเนี่ยเท่ากับสอน ทุกดวงจิตวิญญาณเลยทีเดียว ทำไมจึงให้เวลาหนูนานที่สุดตั้งแต่เช้าจนเลยเวลาเที่ยง เพราะว่าสอนหนูคนเดียวก็คือเท่ากับสอนทุกดวงจิตวิญญาณ เวลาหลงสังขารก็หลงเหมือนกันหมด แต่เวลา สิ้นหลงถึงทำไม่เกิดไม่ตาย ก็เหมือนกันหมดเป็นธรรมเดียวกันเป็นเอโกธัมโม เป็นธรรมธาตุเป็นสุญญตาธาตุเป็นนิพพานธาตุ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเดียวกัน ทั้งหมด ไม่ได้แตกต่างกัน ในพุทธเจ้าในปัจเจกพุทธเจ้าในพระอรหันต์ขีณาสพในปุถุชนในสรรพสัตว์ไม่ได้แตกต่างกัน เป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายเหมือนกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน มันอยู่ที่ว่า ผู้ใดจะสมัครใจหลงสังขารก็เป็นเรื่องของเขาไป ผู้ใดสมัครใจที่จะสิ้นหลงสังขาร ก็เป็นบุญ บารมีพิเศษสำหรับคนคนนั้นไป นรก สวรรค์นิพพาน เลือกเองได้ เลือกเดินในทางนรก มันก็เป็นทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี่แน่ ทุกข์ในอนาคต และทุกข์ในภพชาติต่อๆไปเพราะเขาเลือกที่จะเดินอยู่ในทางนรกเดินในทางให้เป็นทุกข์ ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ทุกคนมีสิทธิ์จะเลือกทุกชีวิตทุกดวงจิตวิญญาณมีสิทธิ์จะเลือก หนูโชควาสนาดีมากเหมือนกับที่โยมพระบาทพูด หนูมาเรียนกับหลวงตา มาปฏิบัติธรรมกับหลวงตามาพบหลวงตาเมื่ออายุกี่ขวบลูก ฮะ8 ขวบ เห็นไหมเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ลูก13 ขวบ หนูจะมีเด็กตั้งกี่คนนะหนู ที่เป็นอย่างหนูมาเรียน มาปฏิบัติธรรมกับหลวงตาตั้งแต่มาพบหลวงตา8 ขวบแล้วหนูก็ไม่ไปไหนอีกเลย เฝ้าอยู่ พระพุทธปฏิบัติธรรมกับน้องเนี่ย มา พัวพันกับหลวงตาตั้งแต่8 ขวบน้อง6 ขวบ แสดงว่าหนูเนี่ยมีบุญวาสนาบารมีมากเลย เหมือนโยมพระบาทว่า หนูได้มารู้ธรรมเห็นธรรม ที่เกิดตายและทำให้เกิดไม่ตาย ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย ในขณะที่คนอื่นเนี่ย เขาอายุ มากกว่าหนูมากมาย เพิ่งจะเริ่มออกแสวงหาหนทาง แห่งความพ้นทุกข์ก็มี พบแล้วก็ทิ้งไปก็มีจากไปก็มี แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเลยก็มี หนูจงใช้ชีวิตจนตนพาตนให้พ้นทุกข์ อย่าห่วงใยอย่ากังวล ตัดเงื่อนไขในใจทิ้งให้หมดสิ้น พา ขึ้น ลูกนี้ขึ้นฝั่งปฏิพานซะ แล้วขึ้นลูกหลังที่ เขาสร้าง บุญวาสนาบารมีกับหนูมาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ วิญญาณที่เล่ร่อนอยู่ในภพภูมิต่างๆ เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุมนุษย์คนทานเขาก็มีโอกาสที่จะ ได้ขึ้นฝั่ง บรรลุพระนิพพานตามหนูได้ เหมือนเจ้าโอเนี่ย ตัดสินใจทิ้งแต่คนเดียว ก็สามารถพูดให้หนูทิ้งได้ ทิ้งความยึดมั่นถือมั่น ทิ้งความหลงห่วงใยในสังขารห่วงใยครอบครัว ทำให้หนูเข้าถึงธรรมชาติจริงแท้ที่ไม่เกิดไม่ตายได้ในทันที ถ้าเจ้าโอไม่ทิ้งก่อนเจ้าโอก็พูดออกจากใจ ที่ทิ้งไม่ได้ก็จะพูดให้หนูทิ้งไม่ได้ เพราะตัวเองก็ไม่ทิ้งเมื่อเป็นของปลอม และจะพูดให้คนอื่นทิ้ง โลกได้ยังไง จะพูดให้คนอื่นสละโลกได้ยังไง ไม่ใช่ เราหนีโลกไปอยู่ตามโน่นตามนี่ตามวัดวารามอยู่ที่โน่นที่นี่อันนี้มันหนีโลกไม่ได้ทิ้งโลก มันทิ้งความยึดมั่นถือมั่นทิ้งโลกก็คือทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในใจทิ้งความห่วงใยกังวลความรักใคร่ผูกพันพัวพันทิ้งในใจ แล้วเข้าสู่พระนิพพาน คือทำให้เกิดไม่ตายที่เป็นอมตะ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมโดยถาวรที่เชิง สิ้นโลกเหลือธรรม หนังสือที่มีชื่อเสียงของหลวงปู่เทศเทศรังสีอุทิศมาเป้งพ่อแม่ครูอาจารย์ สิ้นโลกเหลือธรรม สาธุ นิพพานังปรบังสุญญัง นิพพานัง ปรบังสุขัง